สวัสดีค่ะ วันนี้สำนักงานเขตนครปฐมกลุ่มภาคตะวันตก จะนำทุกท่านนะคะ มาชมทรัพย์เด่นทำเลดีของเราในวันนี้ค่ะ วันนี้ทรัพย์เด่นทำเลดีของเรานะคะ อยู่ที่หมู่บ้านปภาวรินทร์ กรีนเนอรี่นะคะ ไปรับชมข้างในกันนะคะ ไปเลยค่ะสำหรับทรัพย์แปลงนี้นะคะ เป็นบ้านเดี่ยวค่ะ มีทั้งหมด 2 ชั้นด้วยกันนะคะ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำค่ะ มีพื้นที่บริเวณโดยรอบบ้านนะคะ กว้างขวางอย่างมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันชัดๆเลยนะคะ ว่าบ้านหลังนี้จะสวยขนาดไหนค่ะ
ชั้น 1 ทางเข้ามีตู้เก็บรองเท้าและอุปกรณ์ต่างๆ ภายในเป็นโถงกว้างสำหรับห้องนั่งเล่น มีการแบ่งโซนรับประทานอาหารและห้องครัวที่ตกแต่งไว้แล้ว มี 1 ห้องน้ำและจอดรถได้ 2 คันค่ะ ชั้น 2 มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ และ 1 ห้องเก็บของ Master Bedroom มีระเบียงและมีห้องน้ำในตัวค่ะ การเดินทาง หมู่บ้านปภาวรินทร์ เดอะกรีนเนอรี่ ตั้งอยู่ตำบลหอมเกร็ด อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม อยู่ห่างจากถนนบรมราชชนนีเพียง 200 เมตร สถานที่อำนวยความสะดวกบริเวณใกล้เคียง อยู่ใกล้ห้างเซ็นทรัลศาลายา โลตัสศาลายา มหาวิทยาลัยมหิดล และศูนย์การแพทย์กาญจนาค่ะ ออกไปทางขวาติดกับถนนเพชรเกษม ต้องบอกเลยค่ะว่า หมู่บ้านแห่งนี้เดินทางสะดวก ใกล้โรงพยาบาล ใกล้ห้างสรรพสินค้า ใกล้มหาวิทยาลัย สะดวกมากเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือทรัพย์สินพร้อมขายของธนาคารกรุงไทยค่ะ หมู่บ้านนี้นะคะทำเลดี เงียบสงบ เนื้อที่กว้างขวาง และราคาของบ้านหลังนี้อยู่ที่ 3,613,000 บาทค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศ หรือโหลดแอปพลิเคชัน KTB NPA ค่ะ แล้วพบกับทรัพย์สินรอการขายแปลงหน้า แปลงเด่นแปลงไหน เรามาเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ